สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะ เราจะมาตีแผ่ทุกเรื่องราวคุณผู้ชมนะคะที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยฟังแล้วนะคะมีแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ บางคนท้อใจทุกใจแน่นอนค่ะคุณผู้ชมติดตามดูรายการเราแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันปีใหม่ไทยด้วย เพิ่งผ่านพ้นมาบางคนก็ชุ่มฉ่ำมีความสุขกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันศุกร์แบบนี้ แล้วก็เป็นเวลาดีค่ะที่เรามาพบเจอกันนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เช่นเคยค่ะเชมก็ยังอยู่กับผู้ที่จะมาแนะนำเรื่องราวต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของแรงบันดาลใจนะคะ กลเม็ดกลวิธีในเรื่องของการทำอย่างไร ให้คุณผู้ชมประสบความสำเร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาต้อนรับพร้อมๆกันนะคะ ขอต้อนรับค่ะ คุณชยพลค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่หน้าตาสดชื่น เบิกบานเลยเป็นยังไงบ้างคะ ที่ผ่านมาสงกรานต์ได้ไปแบบเขาเรียกว่าทำกิจกรรมอะไรไหมเอ่ย
ก็ได้ทำว่าก็ถือว่าไปไหว้พระด้วยก็
ค่ะ อืม ทำบุญนะคะ
ทำบุญไปเที่ยวไปทำงานไปอะไรเงี้ยครับเยี่ยมทีมงานด้วยหลายๆจังหวัด
ค่ะ อา ค่ะ นะคะ เอาล่ะนะคะ มาในรายการแบบนี้ วันดีๆ เวลาดีๆ แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการดำเนินธุรกิจ Joy and Coin ของคุณชยพลกันต่อนะคะ จากต่อเนื่องเลยละกันค่ะ หลายๆ คนบอกว่าดูรายการนี้แล้ว อยากรู้เลยว่าปัญหาที่พบที่เจอหลักๆเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องราวของลูกทีม อย่างคุณชยพลนี่มีลูกทีมเยอะประมาณเท่าไหร่นะคะ
ก็เยอะอยู่ฮะ ก
ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
็ ก็รหัสผมสามพันหลักหลักพันตอนนี้มันหลักล้านอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็มีสมาชิกอยู่ข้างล่างประมาณหลักแสนขึ้นไปอะนะครับ
หลักแสนขึ้นไป
ครับ
ทีนี้ปัญหาแต่ละคนที่เจอมามีอะไรบ้างคะ
ก็ปัญหามันก็อยู่ที่ว่าบางทีเขาเขาเขาไม่เข้าใจว่าเอาระบบเข้าไปทำงานยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็มีอ่ามาการขายสินค้าที่ให้ให้ให้ผมช่วยหนักๆก็คือว่าอ่าเราก็ไปช่วยเขาอธิบายเรื่องระบบเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
อ่าสินค้ามันมันดียังไงเพราะว่าบางทีบางคนก็เก่งมากเลยนะฮะมาแต่บางคนก็บางทีมาแบบไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม มานับหนึ่งใหม่เลย
มานับหนึ่งเลยคือไม่เคยธุรกิจอะไรมาเลยเป็นอ่าเขาเรียกมนุษย์เงินเดือนมาเลยอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อา
เราก็ต้องค่อยๆสอนเขาไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ อย่างเชมเคยได้ยินเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะการขายตรงเนี่ยเขาบอกว่า เราเกิดมาเพื่อที่จะใช้ชีวิต ไม่ใช่เกิดมาเพื่อทำงาน ระบบนี้ก็อย่างที่คุณชยพลบอก
ใช่
คือยังไงคะ คือเราใช้ระบบในการทำงาน คือมันแตกต่างยังไงคะ คือว่า
คือคือ
เราไม่ต้องมาลงแรงเอง
คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะฮะแล้วเห็นชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเอาแรงทำงานเนี่ย
ค่ะ
ก็เหมือนเรามีเบ็ดคันเดียวก็เหวี่ยงปลาไปเรื่อย
อืม
แต่ถ้าเอาระบบทำงานก็คือว่าเหมือนเราปักเบ็ดไว้เลยในบ่อเลย
ค่ะ
ร้อยคันแล้วก็กลับไปนอน
อืม
เช้าก็มาก็ก็มามาวิทย์ก็ได้ปลาเลยอะไรประมาณนั้นก็คือเขาเรียกระบบนะฮะถ้าเปรียบเทียบง่ายๆแต่คนนะไม่ชินตรงนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ชินชินแต่เพียงว่า
คนจะคิดว่า
ขายของไปวันๆหนึ่งอะไรประมาณนั้น
อ่า ฉันไม่ทำจะได้เงินได้ยังไง
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่เนาะเป็นแบบนี้นะคะ
คือคือมีความรู้สึกว่า เอ่อส่วนใหญ่ที่ปัญหาที่ที่เจอแล้วแล้วเราเคลียร์ก็คือว่าเขามีความรู้สึกว่าถ้าเขาสมัครสมาชิกกับระบบเครือข่ายเนี่ย
ค่ะ
แล้วเขาไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
นั่งนั่งกันนอนเขาก็มีรายได้อันนี้ผมแนะนำว่าไม่ถูกต้องนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ความคิดที่ที่ถูกต้อง
มันต้องมันต้องทำไประยะหนึ่งฮะ
ค่ะ
เหมือนกับปลูก
จนจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราหยุดได้
ใช่เหมือนกับปลูกต้นมะม่วงเนี่ยต้องรอสามปี
อ๋อ ค่ะ
แล้วไม่ต้องรดน้ำให้ปุ๋ยก็เก็บมะม่วงกินได้ตลอดแต่ไม่ใช่อยู่ๆปลูกต้นยังเล็กอยู่เลยก็จะเก็บกินแล้วอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อา
ก็คือเขาเรียกว่าเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรครับ
อืม
นะต้องต้องยอมเหนื่อยสักระยะหนึ่ง
แต่ว่าก็คือต้องยอมรับว่าทุกคนต้องต้องตั้งใจแล้วก็ต้องทำจริงๆก่อน
ใช่ครับต้องมุ่งมั่นนะฮะ
ในระยะหนึ่งเราก็สามารถที่จะหยุดได้
ใช่ครับ
นะคะและทีนี้ถามคุณชยพลค่ะว่ามาทำเกี่ยวกับธุรกิจ Joy and Coin ด้วยระยะเวลากว่า สิบ ปี
ครับ
ได้อะไรจากตรงนี้บ้างคะ
โอ้ได้เยอะมากฮะ มาทำแรกๆเลยเนี่ยผมทำร้านเครื่องเสียงเนี่ยเป็นหนี้ ธนาคารหลักๆหลายล้านนะฮะหลักล้าน
อืม
แล้วก็พอมาทำจอยคอยเนี่ยรายได้ก็เริ่มอัพจากห้าหมื่นเป็นเป็นแสนเป็นสองแสนอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ใช้หนี้ใช้สินได้
อา
แล้วก็ ตอนนี้ก็ ซื้อบ้านได้หลังหนึ่งก็ราคาประมาณ ห้าหก ล้านนะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็มีรถอยู่สองคันแล้วก็คันล่าสุดที่เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ฮะราคาสอง
ค่ะ
สองล้านกว่า
อา ขนาดทำเครื่องเสียง ตอนนั้นยังแบบไม่กล้าแตะนะ
โอ้
รถยุโรปแบบนี้นะ
ใช่
นะคะ
คือคือทำทำตอนนั้นทำธุรกิจส่วนตัวเงินมันไม่เหลือครับเงินมันหมุนนะเขาเรียกเงินมันหมุนอยู่เรื่อยได้มาก็ใช้ไปได้มาก็ใช้ไป
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ในจอยคอยเนี่ยเงินมันเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปใช้อะไรเป็นส่วนตัวเนี่ยเราก็เราก็ทำของเราได้
อืม ค่ะ
นะครับ
ก็คือได้ในเรื่องของรายได้ที่สูงนะคะ แล้วก็บางคนคิดจะสร้างตัวมีบ้านมีรถได้จากที่นี่ ตรงนี้ก็การันตีด้วยนะคะแล้วแล้วในส่วนอื่นๆมีอีกไหมคะ
ฮะ ใช่ครับ
อย่างเช่น สวัสดิการอื่นๆมีบ้างไหมคะ ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
อ๋อที่เที่ยวต่างประเทศตอนนี้ผมเที่ยวมา สิบกว่าปีนี้น่าจะห้าหกสิบประเทศนะ
ก็คือเดิน
เที่ยวมาจนเบื่อ
อ๋อไปกับของธุรกิจนี้ไม่เกี่ยวกับของส่วนตัวเลย
ฮะ ใช่ครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฮะ
ค่ะ
ไปกับจอยคอยอย่างเดียวเลยใหม่ๆรู้สึกจะไปแค่สิบกว่าคนมั้ง
อืม
แต่ตอนนี้ไปทีก็เป็นหลักร้อยอะนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันมันเยอะก็ก็เบื่อแล้วอะ
ค่ะ
งวดหน้าก็จะไปสวิตนี่ก็ผมก็ไม่ได้ไปนะให้ให้ทางบ้านเขาไป
อืม แล้วคือในเรื่องของธุรกิจของ Joy and Coin ค่ะ อย่างที่คุณชยพลบอกไปตั้งแต่วันเอ่ออังคารที่ผ่านมา ที่ว่าธุรกิจเนี่ยคือมีคนแนะนำเรา แล้วตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
แล้วเขาได้ถ่ายทอดธุรกิจนี้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลาน อันนี้มันมันเป็นยังไงอะคะ
คือธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาเรียกว่าเครือข่ายมนุษย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้างล่างผมเนี่ยเรามีทีมงานเนี่ยสัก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 หมื่นหรือแสนคนเนี่ย
อืม
มันตายไม่พร้อมกันหรอกครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงผมตายไปเนี่ยไอ้ข้างล่างเขาก็ยังทำงานของเขาอยู่ เพราะทุกคนก็ต้องการรายได้
อา ค่ะ
รายได้ก็จะส่งผลเข้ามาไอ้ไอ้รหัสสมาชิกที่ผมมีในจอยแอนคอยอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกลูกก็มารับมรดกไปนะครับครอบครัวก็มารับมรดกไอ้รหัสตรงนี้ไป
อืม ค่ะ
บริษัทก็ยังโอนรายได้หลักเดือนหลักหลักล้านให้อยู่อยู่ดี
อืม แล้วคือเอ่อโอนให้แล้วสำหรับคนที่มารับช่วงต่อแบบนี้ต้องต้องมีการทำงานไปด้วยไหมคะ
คือการทำงานเนี่ยมันไม่ต้องทำเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็แทบจะหยุดก็ได้แล้วนะแต่ส่วนใหญ่ก็ระดับผมก็จะไม่ค่อยหยุดหรอก
อืม ค่ะ
ก็จะจัดคอร์สสอนให้
เมื่อเรามีแรงอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
คือคือจัดคอร์สที่เราจะสอนเด็กรุ่นใหม่ๆว่าเอ้ยต้องมาต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะท่านประธานเนี่ยท่านก็ไม่หยุดอ่ะก็ก็ทำต่อเนื่องเพราะยังมีแรงอยู่แต่ว่างานมันไม่ได้หนักเหมือนเหมือนใหม่ๆอะฮะ
อืม ค่ะ ก็ยิ่งทำก็ยิ่งได้เยอะ
รายได้มันก็บวกขึ้นไปเรื่อย
ขึ้น อืมแล้วทีนี้อยู่ในระดับนี้แล้วปัญหาเกิดขึ้นอยู่ไหมคะ
ได้เพิ่มไปเรื่อย
ใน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 ส่วนตัวของตัวคุณชยพลเอง
คือถ้าอยู่ในตำแหน่งผมแล้วอย่างนี้นะครับผมว่ามันไม่มีปัญหามันแทบจะน้อยลงแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือปัญหาจากตัวเราซะมากกว่า
ค่ะ อืม
คือระบบมันสั่งให้หยุดแต่เรายังไม่ยอมหยุดไง
ค่ะ
คือถ้าเราหยุดแล้วมันก็จบแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วก็เราก็เดือนละล้านเดือนละห้าแสนเราก็ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันสรุปว่าคือไม่มีปัญหาแล้วนะครับปัญหาหายหมด
อา ก็คือจริงๆไม่มีนอกจากตัวเรามาแบบยังไม่หยุดเอง
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เหมือนจะมีปัญหาเรื่อยๆจากลูกทีมบ้างบางทีเขาก็มาให้เราแก้ปัญหา
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ แล้วมีไหมคะบางคนที่บอกว่าลูกทีมเราบอกท้อใจบอกหัวหน้าไม่เอาแล้วอะไรแบบเนี้ย
อืม
นะคะแบบตัดแล้วมีไหมคะ
ก็มีฮะมีเราก็ต้องให้กำลังใจเขาผมก็บอกทุกครั้งว่าผมมาทำมาสิบเอ็ดปี
ค่ะ อืม ค่ะดูผมเป็นตัวอย่าง
เธอเพิ่งทำมาเธอเพิ่งทำมาได้เพิ่งสามสี่ปี
ค่ะ
นะครับเออถ้าเธอทำมากกว่าฉันได้ไปอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอ่ะเขาท้อแท้เพราะว่าเขาอยากได้ที่อ่ามันเร็วเกินกว่าที่ระบบจะให้ได้ซะมากกว่า
อืม ค่ะก็คือจุดหลัก
นะครับ ใช่
อืม
จุดหลักก็คือว่าเขาต้องอดทนให้มันได้จุดหนึ่งอะนะครับ
ค่ะ
ให้มันได้จุดหนึ่งเขาก็จะประสบความสำเร็จได้ไอ้ส่วนท้อแท้ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอะนะฮะ
อืม ค่ะ
ที่ที่ทุกทุกอาชีพฮะ
ต้องมี
เขาก็จะมีท้อก็ให้กำลังใจกันไป
ค่ะ ก็ให้กำลังใจ บางทีก็อาจจะหาลูกทีมไม่ค่อยได้แล้วแล้วคือเชมถามนิดหนึ่งค่ะ
ครับ
เวลาที่ในฐานะที่เราเป็น เขาเรียกว่าผู้นำเลย
ครับ
นะคะ แล้วมีลูกทีมเยอะ ๆ จำเป็นไหมคะ ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้นำเนี่ย เราก็ต้องให้ ให้ ให้คนล่าง ๆ ที่มาต่อเรา หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ประสบความสำเร็จไปด้วย อันนี้มีการช่วยกันได้ไหมคะ?
เอ่อ ถ้าระบบเครือข่ายเนี่ยมันมันต้องเป็นเป็นลักษณะนั้น
อืม
คราวนี้ว่าอ่าการช่วยเนี่ยมันมีอยู่สองแบบก็คือว่าช่วยแบบเอาขนมให้เขาเลยกับกับสอนวิธีให้เขาทำขนมมันมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ อา ค่ะ
พอถึงจุดหนึ่งแล้วในส่วนตัวผมเองเนี่ยอ่าผมจะสอนวิธีทำให้เขาซะมากกว่า
ค่ะ ว่าแนวทางในการที่คุณจะไปหาลูกทีม
ใช่แทนที่จะตกปลาให้เขากินเนี่ยเราสอนวิธีให้เขาใช้คันเบ็ดแล้วก็หาทำเลตกปลาด้วยตัวเองเนี่ยมันจะเขาจะได้ความรู้ไปด้วย
ค่ะ อืม อา
นะครับ
นะคะ ก็เป็นแนวทางที่เรียกได้ว่า ใครที่อยู่ลูกทีม แล้วมีไหมคะบางคนที่แบบเลิกตัดสินใจไม่ทำไปเลย ใน
เออมันก็มีเหมือนกันแต่ว่าเรียกว่าหยุดดีกว่านะครับเพราะว่าจากที่เจอมาบางทีหยุดไปสองสามปีเขาก็มาทำใหม่
ค่ะ อืม ก็คือสามารถยังมาทำต่อได้
ทำได้ฮะเพราะว่าธุรกิจของจอยคอยเนี่ยลงทุนครั้งเดียวเราก็ไม่ต้องลงทุนอีกเลยเราไม่มีการตัดไม่มีการต้องต่ออายุสมาชิกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าเขาเหนื่อยคุณก็หยุดทำได้แล้วนึกจะทำก็กลับมาทำใหม่ได้เราก็ต้อนรับ
ค่ะ อา คอยไปเติมแบตเติมชาร์จพลัง แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ได้ตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับมันดีอย่างเงี้ยฮะ <laughs> คือมัน
อืม ค่ะ แล้วทีนี้ใน ใน ในส่วนตัวของคุณชยพล ก็คือว่าประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วนะคะ
ครับ
แล้วความต่อเนื่องที่ว่าจะต้องให้สูงสุด คือตอนนี้คือต้อง คือ เขาเรียกว่าทำในส่วนไหนอะคะ คือหาลูกทีมต่อไปเรื่อย ๆ
คือคือพอพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยคล้ายๆว่าเราฝึกฝึกปือฝีมือแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่น่าต้องหยุดอะนะฮะผมก็
ค่ะ
ใจผมเองผมก็จะทำไปเรื่อยๆเพราะว่า
อืม
เราก็มีรหัสอยู่อยู่สิบห้าอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆทำไปทีละรหัสเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ดีมาอยู่ดีมาอยู่เฉยๆรายได้มันก็เพิ่มขึ้นไปตามไปด้วยนะครับ
อา ด้วย ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็พอรู้ถึงปัญหากันไปพอลึกซึ้งแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครบอกว่ายังไม่เต็มอิ่มค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ายังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบเจอกันนะคะ แล้วมาร่วมพูดคุยกันต่อกับคุณชยพล ช่วงนี้ค่ะ เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ